สวยมากครับ เลอค่ามาก
อืม
พูดจริงพูดจริง เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาไลฟ์ครับ เคยมีครั้งหนึ่งครับคุณครูไลฟ์พูดพูดไปอ่ะ เสร็จแล้วแบบไม่ได้ออนไลน์เนาะกัญญาเนาะ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันไม่ดีนะครับ อันนี้กัญญาลองเช็คพี่หมอสักนิดนึงเนาะนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้คุณครูสวยมากครับ บอกได้เลยคุณครูสวยจริงๆนะครับ เพราะว่าปรับโหง่วเฮ้งจมูกนะวันนี้นะครับ บอกว่าคุณครูแบบเคยเสริมมาเป็นสิบปีแล้วนะคุณครูเนาะ แล้วก็เพิ่งมาได้แก้วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวให้น้องกัญญาเช็คนิดนึงนะฮะ ระหว่างนี้คุณครูมีคำถามอะไรถามพี่หมอถามได้เลยนะฮะ ไลฟ์ไหมได้ไลฟ์อยู่ไหมครับกัญญา ดูซิออนไลน์ใช่ไหมครับ อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวฝากน้องกัญญาแชร์ไปในกลุ่มนิดนึงแล้วกันฮะกลุ่มกลุ่มเรากลุ่มเรานะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับนะฮะต้องบอกคนไข้ไว้ก่อนเนาะว่าเพจเรากำลังมีปัญหานะครับ เพจหลักเราอะนะครับปิวไปเลยยังไงไม่รู้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้ฮะคนไข้เคสนัดฮะพอทักเข้าไปในเพจหลัก ก็ไม่มีคนตอบเหมือนโดนบล็อกนึกออกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ดังนั้นเนี่ยคือต้องบอกว่านะครับช่วยกันแชร์นิดนึงแล้วกันนะครับว่าคลินิกเรายังอยู่ดีมีสุขนะฮะไม่ได้หนีเจ้าหนี้ <laughs> ไม่ได้อะไรไปไหนนะครับ บางคนจะเข้าใจว่าเอ๊ะคุณหมอแบบปิดกิจการไปหรือเปล่าทำไมปิดเพจไปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเคสนะฮะคุณครูนะครับ คุณใบไม้กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้เป็นเคสสุดท้ายของวันเนาะคุณครูเนาะนะครับโอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเข้าเรื่องนะคุณครูคุณครูอยากจะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าทรงเก่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วเราจะพาไปดูทีเดียวเลย ว่าก่อนผ่าตัดเป็นยังไง คุณครูลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
มันจะทื่อๆแล้วก็ปลายก็จะแบบมันตัดๆนะคะมันไม่มี
ปลายมันตัดไปเนาะคุณครูเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะไม่มีหยดน้ำแล้วก็มันมันทำให้จมูกมันดูบานๆนะคะ
อ่าฮะแล้วมันก็เลยทำให้หน้าเราเนี่ยเอาจริงๆนะขอเข้าข้างตัวเองนิดนึงเนาะคือหน้าเราที่สวยอยู่แล้วอ่ะมันยังไม่สวยเท่าที่จะเป็นอ่ะนึกออกไหมฮะดังนั้นวันนี้สิ่งที่จะต้องแก้ไขก็คือตรงจุดนี้แหละครับที่ทำให้ใบหน้าคุณครูเนาะนะครับที่อันเดิมเนี่ยที่ดูยังไม่มีมิติเท่าไหร่วันนี้ต้อง
ใช่ ค่ะ
enhance ครับนะครับให้ดูสวยแล้วก็ดูแพงมากขึ้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่ภาพ before นิดนึงครับอ่ะน้องกัญญาพี่บอกขอด้านด้านข้างเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มจากด้านข้างเลยเนาะนี่เดี๋ยวให้ดูครับนี่ฮะดูดูเส้นสายลายเส้นตอนนี้ครับให้ให้ดูนะครับใครใครเข้ามาที่หลังเดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูภาพก่อนผ่าตัดกันนะครับนี่ครับนี่ฮะอันนี้คือภาพจมูกเดิมๆของคุณครูเลยนะครับที่เคยเสริมนานแล้วเนาะคุณครูเนาะเป็นสิบปีได้ไหมครับคุณครู
น่าจะถึงค่ะ
น่าถึงสิบปีนะครับบอกว่าตอนนั้นวันนั้นเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับเหมือนว่าคุณแม่บอกให้ไปทำก็ใช่ไหมฮะดังนั้นวันนี้ก็ที่ถึงเวลานะครับพอดีที่ทำให้โหง่วเฮ้งคุณครูเนี่ยนะครับดีขึ้นสิ่งที่คุณครูนะครับได้ร่วม discuss แล้วก็ได้ร่วมนะฮะออกแบบส่งกับพี่หมอก็คือว่า คุณครูอยากจะให้บริเวณตรงโคนจมูกเนี่ยไม่อยากให้มันสูงขนาดนั้น แต่ว่าต้องการให้มันดูเหมือนเป็นจมูกจริงที่สุดนะครับ แล้วก็อยากทำให้ปลายจมูกอะที่มันแลดูสั้นๆตัดๆนะครับ ให้มันมีความ มีหยดน้ำมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีความพุ่งมนนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ใช่พุ่งแหลมพุ่งเหลาอะไรกันนะฮะ จมูกคนเรานะฮะ คือทำให้ใบหน้ามีมิติ ใช้ในการหายใจ ไม่ใช่ว่าเอาไว้แบบสู้นะครับ สู้แล้วปรบมือด้วยกันขวิดกันไม่ใช่นะฮะ ดังนั้นใครที่ยังเข้าใจว่าจมูกพุ่งๆเป็นจมูกที่สวย กลับไปทบทวนนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเสี่ยง ต่อจมูกเรา แล้วก็เขาเรียกว่าถ้ามันเกิดทะลุขึ้นมาแล้วนะ หมอบอกได้เลยว่า โอ้โห ช้ำใจแน่นอนนะครับ เสียใจแน่นอน ดังนั้นนะครับ เคสวันนี้นะครับ เราก็ต้องนะครับ อยู่บนพื้นฐานของจมูกคุณครูด้วยนะครับ โชคดีที่คุณครูนะครับ ใช้กระดูกสังเคราะห์ตัวหนาเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย มาดูกันนะครับว่าปลายจมูกคุณครูเป็นยังไงบ้าง เพราะปลายจมูกคุณครูเนี่ยบอกได้เลยว่า แทบจะไม่มีซิลิโคนเลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวกระดูกสังเคราะห์ที่วางทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก่อนผ่าตัดนะครับ แล้วมาดูหลังผ่าตัดนะครับ เดี๋ยวพอจะจะพาไปดูสองข้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ อันนี้หลังผ่าตัดทันทีนะครับ จะสังเกตเห็นว่าลายเส้นจมูกของคุณครูนะครับ เห็นไหมฮะ มีความ อ่อนช้อยมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมนะฮะ บริเวณตรงหัวตา แล้วก็หน้าผากนะครับ ที่เป็นตัว S นะฮะ หลายคนจะงงว่า เอส แอล คืออะไร ทรง slope เอส แอล นะครับ คือต้องบอกงี้ครับ ทรง slope เอส แอล คือหน้าผากนะครับ แล้วก็บริเวณตรงโคนจมูกเนี่ย ต้องทำมุมให้เป็นตัว S นะครับ S ที่ว่าก็คือมุมประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเห็นไหมฮะ เนี่ย เราเราจินตนาการเป็นตัว S นะ นี่ S นะฮะ เนี่ยฮะ หน้าผากประมาณนี้ แล้วก็ไล่เส้นลงมา จะสังเกตเห็นว่าโคนจมูกนะครับ ของคุณครูเนี่ยไม่ได้สูงเหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าอันเดิมเนี่ยจะค่อนข้างดูสูงมากเลยนะครับ ถ้าใครเข้ามาทีหลังแล้วเดี๋ยวจะพาไปแวบไปดูอีกรอบนึงนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก่อนทำนะครับ เห็นไหม แล้วก็ปลายจมูกจะค่อนข้างสั้นนะครับ ดูนะฮะ อ่า เราจะร้อนไปที่หลังผ่าตัดทันทีเห็นไหมครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ครับ บริเวณหัวตาคุณครูเนี่ย ได้แก้ไขแล้ว ก็คือต่ำกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ slope นะครับ จากจุดที่ต่ำที่สุดตรงนี้นะครับ มาตรงจุดจุดที่สูงที่สุดก็คือตรงปลายจมูกนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำมุมลงมาเห็นไหมฮะ จะสังเกตว่าสิ่งที่เพิ่มเติมนะครับ ก็คือมุมระหว่างจมูกและปากของคุณครูเนี่ยนะครับ มีความเขาเรียกว่าแคบมากขึ้น เพราะอันเดิมเนี่ย จะสังเกตว่ามันค่อนข้างเป็นมุมป้านนะ ก็คือว่าปากอยู่เนี่ยแล้วจมูกอยู่เนี่ย ดังนั้นน่ะมุมมันจะเกินร้อย พอมุมมันเกินร้อยครับ พอดูหน้าตรงอ่ะ เราจะเห็นรูจมูกชัดเจนนะครับ แล้วก็ปีกจมูกของเราอ่ะมันจะดูใหญ่ใหญ่กว่าความเป็นจริงนะครับ แต่ว่าณวันนี้ฮะ เห็นไหมฮะ หลังจากที่เราแต่งแต่งทำการเอากระดูกสังเคราะห์เนี่ยนะครับ ลองตรงปลายไปนะฮะ จะสังเกตเห็นว่าปลายจมูกคุณครูเนี่ยมีความยาวมากขึ้น แล้วก็มุมที่ได้นะครับนะฮะ ก็คือมุม nasolabial เนี่ยก็ได้ประมาณสักเก้าสิบองศา จากอันเดิมเนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่าประมาณสัก น่าจะหนึ่งร้อยสิบองศาได้ ตอนนี้รับการแก้ไขนะครับ ให้มีความสมบูรณ์แล้วก็ perfect มากขึ้น อันนี้คือด้านข้างของคุณครูนะครับ อ่า อันนี้มุมมุมด้านข้างของคุณครูนะครับ จะสังเกตว่าลายเส้นเนี่ยนะครับ มันจะค่อยๆตั้งแต่บริเวณหัวตา จนมาถึงตรงปลายจมูกนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคนะครับนี่ฮะอันนี้ฝั่งขวานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูฝั่งซ้ายนะครับขออนุญาตนะครับคุณครูขออนุญาตนะครับขอขออนุญาตหมุนหมุนนิดนึงนะครับนี่ครับอันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับว่าปกติแล้วเนี่ยทรงจมูกของเราทุกคนเนี่ยสองข้างก็จะแตกต่างกันบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเหมือนที่หมออธิบายไว้เพราะว่าโหนกแก้มของเราทั้งสองข้างกระดูกตรงนั้นอ่ะมันสูงไม่เท่ากันดังนั้นมิติหรือ dimension ที่ได้นะครับทั้งสองข้างเนี่ยบางทีทรงก็จะมีความแตกแตกต่างกันนิดนึงแต่ถามว่าไม่ได้แตกต่างจนแบบเป็นคนละคนอะไรขนาดนั้นนะครับแต่บางทีบางคนจะบอกว่าคุณหมอทำไมด้านขวาเนี่ยเหมือนโด่งไม่เท่าด้านซ้ายก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าเนื่องจากความสูงของโหนกแก้มมันต่างกันอย่างเช่นฝั่งเนี้ยจะสังเกตว่าโหนกแก้มของคุณครูเนี่ยจะมีความต่ำกว่าอีกฝั่งหนึ่งดังนั้นเนี่ยจมูกฝั่งเนี้ยก็จะแลดูโด่งกว่าอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่อันนี้ก่อนผ่าตัดนะครับแก้ไขก่อนผ่าตัดแก้ไขเห็นไหมครับจมูกจะค่อนข้างสั้นแล้วก็บริเวณสันจมูกอ่ะโด่งจนเกินไปแล้วก็บริเวณโคนจมูกเนี่ยสูงเกินความเป็นจริงไปนิดนึงนะครับเลยทำให้ดูแข็งนะครับวันนี้เราทำให้ดูหวานขึ้นนะนี่ฮะหวานกว่านี้ก็น้ำหวานแล้วครับ เมื่อกี้ชมคุณครูว่าสวยฮะเมื่อกี้กัญญาแบบยิ้มใหญ่เลยหมอบอกว่าไม่ได้ชมกัญญานะเนี่ยกัญญาทำไมต้องยิ้มด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะครับนี่นี่ครับเห็นไหมครับมุมที่ได้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมบริเวณโคนจมูกนะฮะแล้วก็ค่อยๆไล่ระดับมาจนถึงปลายจมูกเนี่ยเป็นลายเส้นที่ต่อเนื่องกันแล้วก็แสดงความอ่อนช้อยทำให้ใบหน้าของเขาเนี่ยดูมีมิติขึ้นด้วยบอกได้เลยนะครับว่าตอนเนี้ยทุกครั้งนะฮะที่เวลาพี่หมอเสริมจมูกอ่ะพี่หมอเสริมนะคือเวลาตื่นเต้นมันจะลิ้นพันนะกัญญาทุกครั้งที่เวลาหมอเสริมจมูกนะครับหมอก็ต้องดูโหง่วเฮ้งของคนไข้เป็นหลักด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องตกใจนะฮะที่คุณหมอถามถึงอาชีพทำอาชีพอะไรขายอะไรอยู่หรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าเราจะแบบเป็น spy ไปติดตามอะไรนะครับก็คือว่าเราอยากจะรู้ว่าเราทำงานเกี่ยวกับอะไรเพื่อจะได้ให้ดูว่าโหง่วเฮ้งแบบไหนที่จะเหมาะกับอาชีพการงานเราโอเคเปล่านะครับเหมือนคุณครูเนี่ยครับก็ต้องดีไซน์ให้รับกับใบหน้านะครับทำให้เขาเนี่ยมีโหง่วเฮ้งที่ดีในสายอาชีพเขามากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วก็ระหว่างนี้นะครับคุณครูคุณครูมีคำถามถามพี่หมอไหมครับถามได้เลยนะครับช่วงนี้
นึกไม่ออกเลย
ยังนึกไม่ออกนะครับคือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่าช่วงนี้คนไข้ยังนึกไม่ออกแต่หลังผ่าตัดจะมีความถามนึกออกเยอะมากและสุดท้ายก็จะแบบว่าเอ๊ะมีความกังวลนะครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับส่วนใหญ่แล้วคนไข้จะกังวลอะไรบ้างกัญญากัญญามาตรงนี้สิส่วนใหญ่อะคือกัญญากัญญาเขาเคยทำจมูกมาแล้วถูกต้องไหมฮะหลังทำกังวลอะไรบ้างมีอะไรกังวลบ้างฮะมีอะไรน่ากังวลบ้างไหม
เวลาแกะแทแกะเทปออก
เวลาแกะเทปออกเป็นยังไง
แบบมันจะบวมแล้วดูเอียงหรือเปล่า
อ่าอันดับข้อแรกเนาะเอาจริงคือคอมมอนสุดเลยนะครับว่าเวลาแกะเทปออกแล้วเนี่ยคนไข้จะสงสัยนะครับหรือไงก็ตามนะบางทีอ่ะฉันมองว่าตรงนะแต่บางทีมันจะมีป้าข้างบ้านนะไม่เคยเจอเราเลยฮะย่างสามขุมเข้ามาหาเราแล้วก็ใบไม้จมูกเบี้ยวหรือเปล่าเอา แป๊บนึงนะอ่ะ ได้ยังเนี่ย เหมือนกันยาตัวใหญ่ไปหรือเปล่ามันก็เลยบังสัญญาณ โอเคโอเคอ่าอ่าดูดูใหม่นะครับนี่ฮะนี่ครับเวลาเราดูหน้าตรงเนาะถ้ามันมีแสงตกกระทบนะครับระหว่างตรงโคนจมูกไปถึงปลายจมูกให้เป็นเส้นตรงเนี้ยตั้งฉากกับพื้นโลกอย่างเงี้ยเราไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่ามันจะเบี้ยวไปไหนเพราะว่าถ้ามันเบี้ยวจริงเนาะเราจะเห็นเส้นสายเลยครับว่าชี้ไปทางนี้ชี้ไปทางนี้ดังนั้นนะครับถ้าอาการบวมยังมีอยู่บางทีฝั่งเนี้ยบวมกว่าอีกฝั่งนึงฝั่งนี้บวมน้อยกว่าอีกฝั่งนึงบางทีมันทำให้รู้สึกว่าจมูกมันเอียงแต่อย่างไรก็ตามครับ back to the basic ถ้าอยู่ตรงกึ่งกลางจมูกพอดีเป๊ะเห็นไหมครับเนี่ยตั้งฉากกับจมูกเนี่ยเห็นไหมฮะเส้นสีขาวเนี่ยบอกได้เลยครับว่าไม่มีโอกาสเบี้ยวแน่นอนนะครับอ่ะ คำถามแรกเลยใช่ไหมฮะบอกว่าถ้าถอดเฝือกออกมาบางทีอาจจะกังวลไว้บ้างมีอะไรอีกไหมกัญญาที่รู้สึกว่าน่าต้องกังวล
รูจมูก
รูจมูกเนาะเพราะบางทีนะครับเวลาด้านขวาเนี่ยนะครับเวลาเราลงแผลเนาะบางทีขวาจะบวมกว่าซ้ายนะครับแล้วบางทีทำให้รูจมูกเนี่ยมันดูแตกต่างกันนิดนึงเรื่องไซส์นะครับแต่บอกว่าพอทุกอย่างเข้าที่
เหมือนเหมือนเดิม
เป๊ะเนาะ เหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยช่วงแรกนะครับยังไม่ต้องกังวลอะไรนะครับอีกอย่างหนึ่งที่คุณครูถามพี่หมอก็คือว่าคุณครูสายตาสั้นด้วยใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยสามารถใส่แว่นได้ไหมก็ต้องตอบได้เลยว่าใส่ได้ไหมฮะ
ใส่ได้ใส่ได้
ใส่ได้นะครับเพราะว่าซิลิโคนที่พี่หมอเหลาเนี่ยนะครับพี่หมอเหลาให้รับกับใบหน้าคุณครูแล้วก็สอดวางอยู่ใต้เยื่อหุ้มกระดูกเลยนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่ามันจะเคลื่อนไปไหนหรือว่าเห็นขอบเห็นแท่งดูโป๊ะดูอะไรไม่มีแน่นอนนะครับถามว่านอนตะแคงได้ไหมคุณครู คุณครูทราบไหมว่านอนตะแคงได้เปล่า
ปกติก็จะนอนตะแคงไม่ได้
ปกติเอางี้แล้วกันครับที่อื่นนะที่อื่นนะไม่รู้นะที่อื่นเขามักจะบอกว่าให้นอนแบบ
ใช่
อ่านอนหัวแข็งเลยอ่ะอย่าให้อย่าอย่านอนเอียงซ้ายอย่านอนเอียงขวานะคะเพราะว่ามันจะบงจะเบี้ยวอะไรนู่นเนี่ยจริงๆแล้วหมอบอกเลยนะครับมันขึ้นกับเทคนิคนะครับของพี่หมอบอกได้เลยนะฮะการที่เราวางอยู่ใต้เยื่อหุ้มกระดูกนะครับดังนั้นบอกได้เลยว่าการเคลื่อนเนี่ยโอกาสแทบจะไม่มีเลยดังนั้นคุณครูไม่ว่าจะนอนเอียงซ้ายนะครับชอบนอนเอียงขวาคุณครูสามารถได้เลยนะครับไม่มีข้อห้ามนะเพราะว่าจุดจุดเนี้ยบางทีเราบอกคนไข้นะแต่คนไข้ก็ยังกังวลนะกลับไปบ้านก็คือแบบนอนไม่มีความสุขอะตะคริวกินโอ้โหตะคริวกินคอหมอว่าโอ้โหนึกไม่ออกเลยนะขนาดตะคริวกินขาเรายังลำบากเลยอะตะคริวกินคอนี่น่าจะหนักน่าดูเลยดังนั้นสามารถที่จะนอนตะแคงได้เลยนะครับคุณครูไม่มีอะไรที่ต้องกังวลอ่ะเมื่อกี้คุณครูจะถามอะไรฮะเมื่อกี้เหมือนจะมีคำถามอีกถามนึง
ค่ะ อ๋อ เราปกติจะเป็นคนที่ว่าเป็นภูมิแพ้แพ้อากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเราจามได้ไหม
อ๋อจามได้ไหมเอางี้นะฮะจามได้ไหมจามเนี่ยเป็น reflex นะฮะหมายถึงว่ามันเป็นระบบอัตโนมัติของร่างกายแล้วกันนะครับเวลาเราเจอฝุ่นละอองหรือเวลาแบบมีอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปยิ่งคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยจะ sensitive มากก็จะเกิดอาการจามฮัดชุ่ยถามว่าอันเนี้ยมันห้ามไม่ได้ครับคุณครูเกิดขึ้นแล้วทำยังไงไม่เป็นไรนะฮะแต่ หมอขอบอกไว้นิดนึงว่าถ้ามันมีคราบน้ำมูกคุณครูควรต้องเช็ดนิดนึงนะครับเพราะว่า สิบสี่ วันเนาะกันยาเนาะบางทีถ้ามีคราบน้ำมูกไปเกาะตรงบริเวณปมไหมเยอะๆมันจะเกิดอะไรขึ้นครับพอเวลาไหนอ่ะมันจะล้างใหม่นิดนึงอ่ะแล้วมันจะทำให้เจ็บได้นะฮะดังนั้นคีย์หลักสำคัญนะครับก็คือว่าการนำแผลนั่นเองทำแผลยังไงครับกัญญาเช้าเย็น
ใช้คัตเติ้ลบัดชุบน้ำเกลือค่ะ
อ่ะ
เช้าเย็น
เช้าเย็นเนาะนะครับก็คือว่าเช็ดเลยฮะไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบจมูกเราจะผิดทรงอะไรหรือเปล่าเช็ดให้สะอาดให้เห็นปมใหม่ทุกปมเนาะก็จะโอเคเลยดังนั้นเนี่ยวันตัดไหมบอกได้เลยนะครับว่า perfect อย่างแน่นอนนะครับอ่ะ โอเคครับมีคนบอกคุณครูสวยมากนะแล้วก็บอกว่าเข้ากับใบหน้ามากอ่ะคุณครูครับอีกคำถามหนึ่งเจ็บมากไหมคุณครู
ไม่เจ็บเลยค่ะตอนฉีด
จริงหรือเปล่าคุณครู
จริงค่ะฉีดยาชาก็ไม่ไม่เจ็บหรือหนูด้านก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs> คือต้องบอกว่าคุณครูให้ความร่วมมือดีมากเลยนะครับแล้วก็เทคนิคการฉีดยาชาเราจะฉีดแค่จุดเดียวเท่านั้นดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะเจ็บนะครับบางคนบอกว่ามีดมยาสลบไหมถามว่าที่เนี่ยเรามีนะยานอนหลับแต่หมอว่าเช็คทรงไปด้วยกันน่าจะดีกว่าเราจะได้ของที่ถูกใจอ่ะเวลาเราจะซื้อของอะไรอ่ะเราก็ต้องได้สิ่งที่ถูกใจกลับบ้านถูกต้องไหมคุณครูเนาะเหมือนนี้เหมือนกันนะคุณครูก็จะได้เช็คทรงด้วยแล้วก็ได้เห็นเลยว่าเป็นทรงที่เราต้องการจริงๆบอกได้เลยครับสวยก็แบบมากถูกต้องไหม โอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณครูมากเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับคุณครูก่อนที่เราจะกลับกันคุณครูพยายามหลีกเลี่ยงเนาะในที่ที่ชุมชนเยอะๆเพราะว่าช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝุ่นหรือว่าเชื้อโรคโอ้โหค่อนข้างถาโถมดังนั้น ถ้าคนเยอะๆคุณครูหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงไปนะแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงใส่แมสนะครับโอเคเปล่าขอบคุณคุณครูมากเลยนะครับน่ารักมากเลยครับสวยมากจริงๆอ่าโอเคครับกัญญาทำอะไรต่อบล็อกจมูก
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปบล็อกจมูก
อ่าโอเคครับอ่าเชิญเลยครับกัญญาโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามนะครับในไลฟ์นี้นะครับเดี๋ยวก็เอ่อช่วงนี้นะครับกำลังวุ่นหลายเรื่องมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกู้เพจเรื่องอะไรก็ตามก็ถ้ากู้ได้นะครับก็จะรู้สึกดีใจกับตัวเองมากเลยนะครับเพราะว่า
ในเพจ
อ่าฮะ
แล้วก็ หนูก็ดูรีวิวแล้วหนูก็จองเลยค่ะ
ครับแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เพจเราหายไปคุณครูตามหาเพจใหม่เราได้ไงฮะ
ก็ค้นหาค่ะค้นหาจากชื่อจากชื่ออะไรอย่างนี้
ค้นหาใช่ไหมครับ ก็เลยเจอเป็นเพจสำรอง
ใช่แล้วก็มีเห็นมีที่อยู่แล้วก็มีแผนที่อะไรมีเบอร์โทร
ครับผมเพราะว่าตอนนี้มีคนไข้หลายท่านก็คือสับสนเหมือนกันคุณครูว่าเอ้ยเพจเราเพจจริงหายไปไหนนะฮะนึกว่าแบบคลินิกเราปิดกิจการไปนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทำเอ่อเรายังอยู่นะครับคลินิกเราไม่ได้ไปไหนยังอยู่ที่เดิมนะฮะไม่ได้ปิดกิจการไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าอาจจะเกิดปัญหาที่เข้าใจผิดบางอย่างกับ Facebook นะฮะอาจจะมีคน report ว่าภาพที่เรานำเสนอไปหรือเนื้อหาที่เรานำเสนอไปเนี่ยไม่เหมาะสมนะครับดังนั้นเนี่ยก็กำลังรอเหมือนกันครับว่าเพจเก่าจะได้กลับมาไหมนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่หมอแล้วกันเนาะแล้วขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับช่วงนี้ฝุ่นเยอะไวรัสก็เยอะด้วยนะครับพยายามหลีกเลี่ยงไปในจุดที่คนเยอะๆนะครับถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้พยายามใส่แมสนะครับใส่แมสตลอดแล้วก็อย่าอยู่นานนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืม social distance นะครับพยายามแบบเวลาพูดคุยกับใครที่เราอาจจะไม่รู้จักหรือเราไม่รู้ว่าเขารับเชื้อมาหรือเปล่าประมาณสักเมตรสองเมตร ใส่แมสเลยนะ อย่าไปอยู่ใกล้นะครับ ถ้าใส่แมสโอเค อย่างน้อยก็มีแมสอะคอยกันน้ำลายกันอะไรด้วยเนาะไม่ให้กระเด็น เพราะว่าโรคเนี่ยถามว่าไม่น่ากลัวนะ ไม่ได้น่ากลัวนะครับคุณครูโรคเนี่ยแต่ว่ามันติดง่ายเฉยๆส่วนใหญ่คนแบบอายุแบบเราๆเนี่ยแบบเด็กๆแบบเราอ่ะเด็กปีหนึ่งแบบเราอย่างเงี้ยเนาะคุณครูเนาะไม่ค่อยติดเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าร่างกายเราแข็งแรง <laughs> โอเค แล้วเราเจอกันไลฟ์หน้านะครับบ๊ายบายครับ